สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเด้อยายเปิดไฟอีกหมองหนึงก่อนจ้า
น้องพาวขอน้ำมันนั่งด้วย
ยายติ๋วจะไม่มารีวิวของอีกแล้วค่ะ อันนี้ลูกสาวส่งมาให้จากเยอรมันเด้อค่ะ อ่า ของจากเยอรมันมาถึงแล้วนะคะ อ่า
ยายติ๋วเดี๋ยวน้องพาวเป็นคนปิดรีวิว
มานั่งฝั่งนี้ไม่ต้องปิด หนูมานั่งฝั่งนี้เพราะว่ามีของหนูด้วย มาสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ป้าเรียกป้าเฉยๆนะ ห้ามเรียกชื่อนะ จ้า มารุ่นน้ำกันเด้อค่ะเด้อว่ามีอีหยังค่ะ อ่าลูกสาว
ฮะ ขอสวัสดีหน่อย
ลูกสาวส่งมาให้
ขอสวัสดีหน่อยค่ะ
สวัสดีคุณป้าแค่นั้นพอ
สวัสดีค่ะคุณป้า
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ โอ๊ย
นี่ดูสิคะ ว่ามีอะไรมาให้ยายติ๋วลูกสาว
จับกล่องได้ไหมอ่ะ
อืม ส่งส่งให้
น้องพาวไม่
ส่งให้เป็นของขวัญวันเกิดแม่แต่วันที่ยี่สิบสี่มกราแต่ของเพิ่งมาถึงนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ อืมขอบใจหลายๆลูกสาว อืมโอ้ย
กระเป๋า กระเป๋าอะไรอ่ะ ขอดูหน่อย
เดี๋ยวก็ได้ออกดูลูก เดี๋ยวก็ได้ดู โอ้ยกระเป๋าขึ้นมางามแต่มาถือใจแม่แท้แบบนี้ โอ้
มัน มันเหมือนกระเป๋าหลุยส์วิตตองเลย
มีกระเป๋านะคะ กระเป๋าหนึ่งใบ
จับจับ
แล้วก็มีกระเป๋าเล็กอีกหนึ่งใบ โอ้ย สวยงามจ้ะสวยงาม
ขอดู
โอ้ยถือใจแม่คัก
ขอเปิดหน่อย ขอเปิดหน่อย
ไม่ไม่ไม่หนูเปิดไม่ได้ลูก
ทำไมอ่ะ
สวยมากๆเลยนะคะ โอ้ยถือใจแม่หลายแต่ว่าเป็นกระเป๋าแต่กระเป๋าร้านทองแม่ก็มักเด้อจ้า อ่า
เมื่อกี้น้องเมาเห็นอันสีชมพู
อ้าว นี่นะคะ อ่า ยายติ๋วจะให้ดูจ้า นี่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 กระเป๋า โอ้ยสวยสวยสวยจ้า จากเยอรมันนะคะ อ่า บ่ได้จากมาจากไกลๆเด้อค่ะ <laughs> โอ้ยสวยสวยค่ะ โอ้ <laughs>
เขาต้องรอตั้งหลายวันเนี่ยกว่าของจะมาถึง
จ้า ยายติ๋วกับมารีวิวให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ลูกสาวส่งมาให้แต่เยอรมันจ้า เสร็จละโอ้ยปิดกระเป๋าก็บ่เป็นพี่น้องบัดนี้ยายติ๋วนี่นะคะ กระเป๋าเล็ก ที่อยู่ในกระเป๋าใหญ่นะคะ
ใส่กลับเข้าไป
อุ้ยกระเป๋าใหญ่
นี่กระเป๋าสีชมพูอีกอันเป็นสีชมพูพาสเทล
จ้า อันนี้คือของแม่หวานนะคะ ของแม่หวาน ของแม่หวานกินง่ายค่ะ ลูกสาวส่งมาให้คือกันเด้อค่ะเด้อ
เฮ้ย ชุดหนู
สวยจ้า
เปิดดูข้างใน
สวยแล้วก็มีกระเป๋า
เละ
เล็กเหมือนกันจ้า นี่นะคะ สีของแม่หวานนะคะ สีนี้นะคะ มันจะเป็นกระเป๋าลูกคู่จ้าสวยจ้าแม่หวาน
พัด
เดี๋ยวแม่ติ๋วส่งไปให้แม่หวานด้วยค่ะ
เฮ้ย ชุด ชุด
แล้วก็แอนแอนแอ
ชุดน้องพาว
น นี่คือชุดน้องพาวถึงแล้วนะคะ เกือบถึงหนาฮ้อนจ้า
อื
อ่ะเพิ่นเลือกเอานี่
ม
น้องพาวเลือกเอา อ้าว
อะไร
เอาขอบคุณป้าหรือยังขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อยากลองใส่แล้วอะ
หนูซักก่อน
อ่า <laughs> นี่นะคะสวยๆเราเลือกเอาเด้อค่ะ
แต่มันเป็นหนังนะดูดิ
ไหนเอามาดู
เด้อน้องพาวเลือกเอาจ้า
เนี่ยมันเป็นหนัง
เออ
นั่นแหละมันต้องซักก่อน
คน คนซื้อบ่ได้เลือกเด้อคนใส่อยู่เมืองไทยได้เลือกจ้า
ซักก่อนมันต้องซักก่อน เฮ้ยหนูยังใส่ไม่ได้หรอกตัวใหญ่หนูต้องขึ้นเป็นที่ปประถมก่อน
เออ เออ ก็มันเป็นไซส์ฝรั่งลูก
มันเป็นไซส์เด็กฝรั่งเห็นไหม
อ้าว อ้าว
ผิวเขาอาบน้ำยาฆ่าโควิดอยู่
อันนี้ อันนี้หนูใส่ได้เลยนี่
ต้องเอาไปซักก่อนเห็นไหมไปเอาไปไว้ซักก่อน
อะ อันนี้ โอ้ย
แล้วก็มาล้างมือแอลกอฮอล์
อ้าว
เฮ้ย
ไป
เร็ว
ชุดน้องพาว
เอ อ
ไป เอาไปใส่ไว้ซัก
โอ้ย ไปร้อยซื้อเสือให้แม่จนได้เนาะ บอกว่าเสืออย่าเอาเด้อเสือหลายอยู่ว่าซั่น
อันนี้เราใส่ได้
ขอบใจหลายๆจ้า
เอาไปไว้ซักก่อนน้องพาว
ไม่ใช่หนูแค่ลองเทียบกับตัว
ลูกสาวจ้า
เอาไปใส่ตะกร้าเออ
อืม
แล้วก็มาล้างแอลกอฮอล์
เฮียติ๋วน้องพาวไปใส่ตะกร้าก่อนนะพวกเนี้ย
จ้า ได้แล้วนะคะ กระเป๋าถึงแล้วค่ะ
ไหนขอดูหน่อยกระเป๋า
กระเป๋ามันมีกระเป๋าเล็กอยู่ข้างใน
แล้วก็ แอนแอนแอนมีลิปสติกหลอดหนึ่ง
อ้าวไม่มี ใบไอ้นั่นเหรอ
ฮะ
เปิดดูข้าง
แล้วตัดออกอันราคาตัดออกเบิดเลย หนีภาษี
เปิด
แต่เราเอาให้เมืองแล้ว
เปิด เปิดดูข้างในมันมีกระเป๋าเล็กเปล่า
อันนี้มันครีมกลางคืน โอ้เสียให้แม่งามไปหัวใสเนาะบัดนี้เนาะ อืม
ครีมทาผิวตอนกลางคืนเหรอ
จ้า อันนี้ตอน ตอนกลางวันครีมมีสองกระปุก อ่า
อีกอัน อันนี้ตอนเย็น อันนู้นตอนค่ำอันนี้ตอนกลางวัน
ลิปสติกสองหลอดนะคะ เป็นของแม่หวานหลอดหนึ่ง เป็นของแม่ติ๋วหลอดหนึ่งค่ะ
ไหนอะของ
แม่หวาน แม่หวานเอาสีไหนเนาะ แม่หวานสีแดงใช่ไหมคะ อ่า
ไหนน้องมาขอ
มามาอย่าไม่ใช่ของเด็กเล่น
อยากเปิดดูข้างใน
น้องพาวเปิดไม่ได้ลูก
มันเปิดไม่ได้ค่ะ
มาโดน
ยายยังเปิดไม่ได้ ของแม่หวานเอาสีแดงเนาะ สีแดงนี่เด้อแม่หวานเด้อ
เป็นสีสด
เอาใส่ในกระเป๋าให้นะคะ
เป็นสีสด โหกล่องนี้น้องพาลงไปอยู่ได้เลย
โควิด โควิด เถิบออก เออ
มัน มันกล่องอันนี้ใส่ลงไปได้ทั้งตัวเลย ปิดวิดีโอได้หรือยังคะ
โอ้ยมันขี้มีอย่างเนาะยายก็อ่านบ่เป็นเด้อแม่ก็อ่านบ่เป็นเด้อ
ครีมอีหยัง
จ้า
ครีมอีหยังคืออะไร
มันครีมอะไรก็ไม่รู้อ่านี่
หูมีไส้สับ
นี่เนาะเออเป็นอย่างนี้ นี่จ้ะ ให้แม่หวานสองอัน เออ ให้แม่หวานอันนึง <coughs> เนาะเนาะ น้องก็โทรมาแล้วบอกว่าครีมให้แม่หวานกระปุกนึงนะคะ จ้ะ น้องก็ส่งมา อันนี้กระปุกใหญ่ อันนี้กระปุกเล็กสองอัน จ้า ให้แม่หวานกระปุกหนึ่งนะคะ อืม แบ่งกันค่ะแบ่งกัน แล้วก็แม่ติ๋วก็จะเก็บเข้า ลิปสติกก็อยู่ในนี้นะคะ ลิปสติกอยู่ในอยู่ในกระเป๋าแม่หวานเด้อ แล้วก็ครีมนี่ก็จะอยู่ในกระเป๋าแม่หวานนะคะ
ยี่ติ๋วยี่ติ๋ว ปิดวิดีโอได้หรือยังคะ
ยังค่ะ นี่คือกระเป๋าแม่หวานนะคะ ของที่น้องส่งให้แม่หวานค่ะ อืม
สีชมพูพา
อุ้ยสวยมากๆเลยกระเป๋าแม่หวาน
สีชมพูพาเทลอ่ะ
อืม จ้า
แล้วก็มีโซ่
เดี๋ยวแม่ติ๋วส่งต่อให้แม่หวานนะคะ แม่หวานค่อยรอรับเอานะคะ แต่ว่ายังยังยังไปไม่ไหวเด้อเพราะว่าแม่ติ๋วกำลังยุ่งอยู่สองวันนะคะ อืมแม่หวานรอนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมกันค่ะ นี่คือของแม่ติ๋วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แม่ติ๋วชอบสีดำค่ะ กับครีมสองกล่องนะคะ ขอบคุณน้องหลายๆนะคะเด้อขอให้น้องร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนจ้า
หนูขอบคุณค่ะ
น้องพาวเก็บเสือไปสร้างละเด้อไปซักละเด้ออ่า น้องพาว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณป้า บอกป้าเรียกป้าเฉยๆก็ได้
ขอบคุณป้า
กับคุณลุงนะคะ
กับคุณลุงนะคะ
ส่งเสื้อสวยให้น้องพาวค่ะ
ส่งเสื้อสวยให้น้องพาวค่ะน้องพาวเป็นคนเลือกอีกเสื้อมันก็เลยสวย
จ้า อ่าบ๊ายบายป้าหน่อยกับลุงหน่อยบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณมากๆให้เจริญรุ่งเรืองเด้อลูกเด้อไม่เจ็บไม่จน พ้นภัยวิกฤตไปได้กลับไทยไวๆเด้อมาหาแม่เด้อลูกเด้อ
ขอบคุณค่ะ
รักๆนะคะ